จักรยานบอลลูน
ใครว่าโอ๊ต
ถ้าฉันบังเอิ
อ่าโอเคนึกนึกออกแล้ว
ญ
พี่ต้ามิสเตอร์ทีม
วง
มิสเตอร์ทีม
ถูกครับผม
เดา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 เฮ้ย
เออ
อีโบลาที่แกเล่นการเมืองใช่พี่
<laughs> คนละเอกัน โยงไปการเมืองเลยเหรอ ไปที่ไปที่อื่นก็ได้ ใครแล้วอ่ะ
พยายามนึกอยู่
นึกอยู่
ชาเน็ตด่าแล้วมันชาเน็ตพิมพ์ด่าแล้ว
เออใครวะ
ชาเน็ตพิมพ์ด่าแล้วมัน ไม่
ยอมยอมไม่รู้
เอายอมยอม
นึกไม่ออก
เธออาจมีรอย
เอาสตือ
โอ้ยเหี้ย
เหตุผล
โอ้
โอ้ยพี่วิทย์ไฮเปอร์
ไฮเปอร์
วงไฮเปอร์
ถูกครับผม
กินไม่หยุด
กินเนื้อมั่ง
อุ้ยยากกว่านี้
ปังวงไฮดรา
ไฮดรา
ปังวงไฮดรา
อื
นี่
ม
ใช่เธอรู้สักอย่าง
มันเหมือนเกินไป
อืม
โจวงพอสครับ
วงพอส
วงพอส
สุดยอด
วงโปรดเลยคนนี้
ถูกครับผม
พายุ อืม ฮิวโก้วงสิบล้อครับพี่ฮิวโก้
ถูกครับผม
อืม ไม่ได้วงสเตอร์นะ เฮ้ย
ไฟไนไฟไฟเดย์ไม่ใช่วงอะไรนะต้องบอกไฟเดย์อ่ะเออวงไฟเดย์ก็ได้
แกชื่ออะไร
พี่บอยปะ
อืม
ถูกครับบอยไต
บอยตรัย
เออ นี่
โอ้ยวงแบ็คเฮด
พี่ปู
พี่ปูพงศิษฐ์คำสร้อย
ไม่ใช่พี่ปูแบ็คเฮดไอ้ยาว
<laughs>
เฮ้ยไม่ถูกนะเนี่ยผมมูลสีนะ
อืม
เอาแล้วงานยากแล้วใครวะแต่ชื่อหน้าคุณจังอ๋อสมายบัฟฟาโลสมายบัฟฟาโล
ใช่เหรอ สุดยอดว่ะ
ห้านาที
โอ้โหเป็นข้อเดียว
กินอะไรนะกินไม่หยุดเลยเนี่ย
อร่อยมาก เนื้อเค็ม เอ็มที
จริง
เค
อืม
ลองชิมดูเอากลับบ้านไหม
อ๋อไหนไหนอะ
มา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 
อืม
อืม
อืมอร่อยอร่อย
เอาไปทอดหรือว่าใส่หม้อทอดก็ได้อร่อย
อืม